ชาวญี่ปุ่นในยุคเฮอัน ผู้หญิงในยุคนั้นมักจะมีค่านิยมว่า หญิงสาวจะต้องมีรูปร่างท้วมๆ ทาหน้าเป็นสีขาว ผมสีดำ และที่สำคัญ ปากต้องเป็นสีแดง และฟันต้องเป็นสีดำ ก่อนจะเริ่มพิธีแต่งงาน ฝ่ายหญิงสาวจะทาปากเป็นสีดำ เพื่อให้ตัดกับใบหน้า เพราะเวลาแต่งหน้านั้น สีของฟันจะออกเป็นสีเหลือง ซึ่งตัดกับสีของใบหน้าที่ขาว จึงเป็นธรรมเนียมในการทาฟันให้เป็นสีดำของชาวญี่ปุ่นนั่นเอง และสำหรับเรื่องของผีที่จะนำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ เป็นเรื่องของผีสาวฟันดำ โอฮาคุโรเบซิดาลิ ที่มาของผีสาวฟันดำ ว่ากันว่าเธอคือหญิงสาวที่กำลังจะแต่งงานกับชายหนุ่มคนหนึ่ง แต่เมื่อคืนก่อนแต่งงานนั้น ทางฝั่งชายหนุ่มก็แอบหนีออกจากบ้าน เพราะความจริงแล้วเขาแค่ถูกครอบครัวบังคับให้แต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ เพราะฝ่ายหญิงนั้นทางบ้านมีฐานะดี แถมฝ่ายหญิงก็ยังชื่นชอบฝ่ายชายด้วย ทางฝั่งพ่อแม่ของฝ่ายชายจึงตกลงให้แต่งงานกัน แต่ด้วยความที่ฝ่ายชายนั้นมีคนที่รักอยู่ก่อนหน้า ก่อนที่จะถูกจับมาแต่งงานแล้ว ในคืนก่อนวันแต่งงานฝ่ายชายจึงหนีไป แล้วไปอยู่กับชู้รักของตนแทน เมื่อฝ่ายหญิงรู้เรื่องดังกล่าว จึงเกิดอาการโศกเศร้า และเครียดแค้นฝ่ายชายเป็นอย่างมาก เธอจึงตะโกนด่าสาปแช่งว่าที่เจ้าบ่าวของเธอ จนสุดท้ายเธอจึงตัดสินใจใช้มีดปาดคอตัวเองจนเสียชีวิต ในคืนก่อนที่เธอจะแต่งงาน ในวันต่อมาได้มีข่าวที่โด่งดังไปทั่วหมู่บ้านว่า ทางฝั่งชายหนุ่มได้เสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวาย ซึ่งชายหนุ่มนั้นได้นอนตายพร้อมกับชู้รักของเขา ซึ่งคนในหมู่บ้านเชื่อกันว่า เรื่องทั้งหมดนี้น่าจะเป็นเพราะผีของว่าที่เจ้าสาวที่จะแต่งงานในวันนี้ และผู้คนจึงเรียกเธอว่าผีสาวฟันดำ หลังจากนั้นไม่นานณหมู่บ้านแห่งนั้นได้มีเหตุการณ์ประหลาดมากมาย ผู้ชายในหมู่บ้านเริ่มพบเจอกับวิญญาณของผีสาวฟันดำ ซึ่งบางคนถูกพบอีกครั้งในสภาพที่กลายเป็นศพ ที่ตายโดยอาการหัวใจวายหรือช็อกตาย จนเริ่มคิดหาวิธีที่จะรอดจากผีสาวฟันดำ ก็คือ ถ้าเกิดว่าผีสาวฟันดำปรากฏตัวออกมา ให้พูดคำว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปขอเธอแต่งงาน แล้วเธอก็จะเลือนหายไป